Hi everyone สวัสดีค่ะเด็กๆของ Teacher จารุณีนะคะ วันนี้เราก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มาเรียน ส่วนนักเรียนที่ได้ self isolate ตัวเองนะคะ อยู่ที่บ้านกักตัวเองนะคะ ซึ่งอยู่ในเป็นกลุ่มของกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะคะ เมื่อช่วงปีใหม่นะคะก็สามารถติดตาม YouTube ของ Teacher ได้นะคะ คลิปการสอนวันนี้ วันนี้ Teacher ใช้สื่อการสอนในหนังสือเรียนนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก เรื่องของ Sea Animal Sea Animal ก็คือชีวิตของสัตว์ทะเลต่างๆ เขาก็จะในเรื่องเนี่ยจะเล่าถึงว่าในสัตว์ทะเลนั้นที่เราจะพบนั้นมีอะไรบ้าง เป็นการบูรณาการกับวิชาอื่นนะคะของภาษาต่างประเทศนะคะเนื้อเรื่องก็จะมีอยู่ว่า Sea animals are the animals that live around the coast and in the sea or the ocean. Some are independent. Some live in big groups. They eat plants such as seaweed and kelp. Others eat fish or squids. Whales and dolphins are not fish. They are mammals. We should not keep sea animal at home. คือสุดท้ายเนี่ยบอกว่าเราไม่สามารถเก็บ sea animal ไปไว้ที่ home at home เราเอาเขามาเลี้ยงไว้ในบ้านไม่ได้นะคะ ต้องปล่อยให้เขาอยู่กับทะเลนะคะ ข้อความก็บอกว่าก่อนอื่นเราต้องรู้คำศัพท์นะคะคำใหม่ของเราในกิจกรรมนี้ที่เพื่อนๆได้ขีดเส้นแดงนะคะ ก็ได้ underline ไว้ก็มีคำว่า coast แปลว่าชายฝั่งหรือริมทะเลนั่นเองนะคะคำว่า ocean ocean ก็คือมหาสมุทรใช่ไหมคะ มันจะกว้างใหญ่กว่าคำว่า sea sea ที่แปลว่าทะเลเล็กๆ ocean ใหญ่ขึ้นมานะคะ พื้นที่กว้าง Some are independent คือสัตว์บางตัวเขาจะชอบอยู่แบบเดี่ยวๆนะคะ แต่ some live in big groups group แปลว่ากลุ่ม สัตว์บางชนิดเขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆใหญ่นะคะ ก็มีการพูดคุยถกกันว่าสัตว์ตัวไหนที่เป็นอยู่เป็นกลุ่มบ้าง บางคนก็ตอบว่ามีม้าน้ำ มีเต่า มีพวกปลาหมึกอย่างเงี้ยเขาจะอยู่เป็นกลุ่มใช่ไหมคะ They are they eat plants ก็คือสัตว์น้ำสัตว์ทะเลบางชนิดเนี่ยก็จะทานพวกพืชนะคะที่อยู่ในน้ำทะเลด้วย เช่นพืชที่สัตว์ทะเลต่างๆ รับประทานกินนะคะก็คือ seaweed นะคะศัพท์ใหม่ของวันนี้ seaweed ก็คือสาหร่ายทะเลนะคะส่วนใหญ่สีเขียว แล้วก็ยังมีจำพวกหนึ่งคือ kelp ก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ Others คือสัตว์ชนิดอื่น eat fish or squid squid ก็คือปลาหมึกเล็กๆ ที่พวกเราสับ ไปซื้อที่เขาตากแห้งแล้วเอามาทอดมาทำเป็นอาหารได้อย่างนี้นะคะเราเรียกว่า squid แต่ไอปลาหมึกยักษ์ล่ะคะบางคนถามปลาหมึกยักษ์เขาเรียกอีกแบบหนึ่งคือ octopus octopus นะคะ อ่าส่วน whale whale คือวาฬใช่ไหมคะวาฬกับ dolphin นะวาฬกับ dolphin นี่ไม่ใช่ปลานะคะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยทางชีววิทยาศาสตร์นะคะเขาจะเรียกว่าเป็น mammals ซึ่งในเนื้อหานี้ก็จะพูดถึงนะคะ mammal นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องในวันนี้วาฬกับโลมาจะเราจะไม่เรียกว่าปลานะคะ ซึ่งพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ทะเลด้วยกันทั้งหมดเด็กๆลองฝึกอ่านตามที่คลิปเสียง teacher ทำคลิปในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย